อ้าวช่างทองกำลังถอดนะคะ ตัวนี้เป็นถุงลมนิรภัยนะคะ เดี๋ยวค่ะ ดูด้วยค่ะ ตัวนี้ถุงลมนิรภัยของรถอะไรคะเนี่ย
นาวาร่าครับ
อ๋อ นาวาร่าเนาะ ถอดอย่างนี้เลย
แล้วก็จะมีน็อตด้านล่างตรงนี้นะครับ จิ้มแตะหน้าจอแป๊บนึง โอเค นี่นะครับ สองฝั่งนะ เดี๋ยว คนถอดก็ไม่ถนัดนะครับ
เพราะว่าถือกล้องมือหนึ่งนะคะนะ
แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ โอเค
โอเค ถอดออกมาเลยค่ะ
เดี๋ยวถอดออกให้ดูครับ ถอดแป๊บ
ช่างทองกำลังถอดน็อตอยู่นะคะ
นี่นะครับ หัวน็อตจะเป็นแบบนี้นะครับ คันนี้นะ เป็นหัวดอกจันนะครับ
ตำแหน่งก็คือช่างทองเอากล้องซูมเข้าไปให้ดูแล้วนะคะทุกคน
นี่นะครับ อ๋อออกอย่างนี้แล้วก็ หายได้เลยนะครับ
อ๋อ แล้วก็ยกได้เลย มีน็อตสองตัวเนาะ
เขาอาจจะติดกาวหรือติดอะไรไว้นะครับ งัดข้างๆตรงนี้ได้เลย นี่นะครับ เพื่อไม่ให้เขามีรอยนะครับ ตรงนี้ งานอ่ะ นี่นะครับ จะออกมาแบบนี้นะ ตำแหน่ง ตำแหน่งน็อตสองตัวเมื่อกี้ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ
โอเค นี่ค่ะ ก็ถอดน็อตตัวสุดท้ายนะคะ แล้วก็ยกถุงลมนิรภัยออกได้เลยใช่ไหมคะช่างทองมีปลั๊กเนาะใช่ไหม
ปลั๊กครับ
ต้องถอดปลั๊กด้วยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวตอนใส่ก็จะมา ถ่ายให้ดูนะคะ คลิปนี้ก็จะลงเลยนะคะ ใครอยากดูก็มีคลิปเต็มนะคะ เพราะว่าคันนี้รื้อซ่อมแอร์นะทุกคนนะ สามารถรอชมคลิปเต็มได้เลยนะคะ เวลาก็จะอยู่เกือบสองชั่วโมงเลยนะ แต่ว่าคลิปนี้ทุกคนจะได้ความรู้ในการถอดถุงลมนิรภัยแบบ เช็ดชัดเจนจะๆเลยนะคะ ถอดให้ดูจริงๆ หน้างานจริงๆเลยนะคะ ตัวนี้นิสสันนาวาร่าค่ะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่างทองกับเมียช่างด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ